ฟ้าใหม่ละละนะนองสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทน
สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรังทุกท่านครับ ผมนายทรงกฎสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ขอส่งความปรารถนาดีมายังทุกท่าน เนื่องในโอกาสเทศกาลมหาสงกรานต์หรือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของปวงชนชาวไทย ประจำปีพุทธศักราช 2568 นี้ ผมขอให้ทุกท่านได้ร่วมกันรักษาประเพณีอันดีงาม และสืบสานวิถีไทยที่มีความงดงาม อ่อนโยน เอื้ออาทร และการให้เกียรติเคารพซึ่งกันและกัน โดยใช้น้ำเป็นสื่อในการสร้างสัมพันธไมตรี ในโอกาสนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ท่าน พร้อมครอบครัว ประสบแต่ความสุขด้วยจตุรพิธพรชัย มีความสุขกายสุขใจ ประสบความสำเร็จสัมฤทธิผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ ขอบคุณมากครับ
จะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ เอ้ามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป เอ้ามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป